สวัสดีครับ ผมนายประทีปศรีรักษา รหัส E4115 โรงเรียนอนุบาลชลบุรีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 1ผมขอนำเสนอแนวคิดการใช้ LASER Model เพื่อพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีตามองค์ประกอบของ LASER Model 5 ด้านดังนี้ครับ ด้านที่ 1 ด้านหลักสูตร นำไปพัฒนาหลักสูตรโรงเรียน ให้สนับสนุนภารกิจ วิสัยทัศน์ และเป้าหมายของโรงเรียนคุณภาพ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ตามมาตรฐานของสสวท จัดทำเอกสารประกอบหลักสูตร คู่มือครู สื่อ และแหล่งเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ที่มุ่งเน้นให้เกิดความคิดรวบยอด เพื่อให้คุณครูมีความรู้ความเข้าใจ สามารถนำไปใช้ในการสอนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านที่ 2 ด้านการพัฒนาศักยภาพบุคลากร จัดให้มีการพัฒนาวิชาชีพสำหรับผู้บริหารและคุณครู ให้ได้รับความรู้เกี่ยวกับเนื้อหาการเรียนการสอนตามหลักสูตรใหม่ ให้ครูมีความพร้อม มีความมั่นใจ เข้าใจหลักสูตร รู้จักการเรียนและการสอนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี โดยการสร้างสภาพแวดล้อมแบบเพื่อนร่วมงาน ที่จะทำให้ครูรู้สึกคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมการทำงานร่วมกัน แบ่งปันแนวคิด และทำงานอย่างใกล้ชิดกับคุณครูที่มีประสบการณ์ ด้วยกระบวนการ PLC 3. ด้านการสนับสนุนสื่อและแหล่งเรียนรู้ จัดหาวัสดุอุปกรณ์ สื่อ และแหล่งเรียนรู้ตามความต้องการ โดยให้ครูนำไปใช้อย่างหลากหลาย พอเพียงให้ประสบความสำเร็จในการสอนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ด้านที่ 4 ได้บริหารจัดการและการสนับสนุนจากชุมชน ประชาสัมพันธ์ ชี้แจงให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ตระหนักถึงคุณค่า ของการศึกษา วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์และเทคโนโลยี และเข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนการปฏิรูป วิทยาศาสตร์ศึกษาทั้งในระบบโรงเรียนและในชุมชน ด้านที่ 5 ด้านการประเมินผล การวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ ใช้วิธีการประเมินที่หลากหลาย เหมาะสมกับสิ่งที่เรียนรู้ตามสภาพจริง เพื่อประเมินความก้าวหน้าของผู้เรียนแต่ละคน นอกจากนี้คุณครูยังสามารถ นำข้อมูลการประเมินความสำเร็จในภาพรวม และนำผลการประเมินไปพัฒนาการสอนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การดำเนินงานตามแนวคิดการใช้ LASER Model ของผู้บริหารและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมกัน จะทำให้สามารถปรับปรุงการทำงาน ได้อย่างต่อเนื่องในระยะยาว ที่มุ่งเน้นไปสู่ความสำเร็จภายใต้เป้าหมายเดียวกัน คือผู้เรียนที่มีคุณภาพ สวัสดีครับ